อันนี้น่าจะสูงประมาณสองเมตรได้ครับพี่น้อง สองเมตรนี่ครับ ผมก็เพิ่งจะเห็นงัวครับงัวที่มีความงามแล้วก็สูงครับกล้วยงัวตัวนี้เป็นงัวที่สูงสูงเลยครับสูงน่าจะเกิน น่าจะบ่ขาดสองเมตรครับ อ้ออ้ออ้อนี่ครับคนคนขนาดย่างเขาสิย่างเข้ามาคน นี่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 โอ้เป็นความเป็นตาหักของงัวครับ ของงัวหน่อยครับนี่แหละครับ สัตว์เลี้ยงครับ ก็สำหรับใครจะซื้อไปเลี้ยงครับเป็นสัตว์เลี้ยงครับเป็นงัวเป็นสัตว์ที่น่ารักครับพี่น้อง นี่ครับอยู่คู่ บ้านคู่เมืองคู่ มาตั้งแต่ยุคใดสมัยใดครับคืองัวควายครับเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวไร่ชาวนาครับชาวบ้านครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับเป็นงัวแม่น้อยครับ งัวแม่แน่น้อยเป็นตาหักตาหักมีแต่งัวงามๆครับ โอ้คุณดีขนาดเลย คุณดีหลาย จับได้บายได้ คุณดีขนาด <laughs> โอ้คุณคนขนาดเลยคุณคุณคุณเป็นคุณ นี่บ่ย้านคนเลยครับ โอ้ยเถิกหน่อย มาคือฮู้แท้ล่ะมันก็ฮู้แท้ล่ะ งัวเถิกหน่อยงามๆ นี่ครับ คู่นี้สองหมื่นเก้าแล้ววะเจ้าของเพิ่นว่าคู่นี้สองหมื่นเก้าครับ งัวคู่นี้สองหมื่นเก้า
ยิ่งดี
ขนาดแม่นแต่กี้สามหมื่นพุ่นละติ
อุ้ย สามหมื่นก็มาสิขาย
คันคันถ้าบ่ว่าเกินนั่นอีกแม่นบ่
อืมสองหมื่นสองขายด้วย
อืมนี่สองหมื่นสองเพิ่นว่านี่ครับงัวโตงามๆงัวราคาถูกๆครับ
งามดีเลย เออคือแห้ง
ก็สำหรับ
สีกระแดงยิ่งคืน
ก็สำหรับเสาร์นี้อาทิตย์นี้ก็งัวก็ราคาถูกอยู่ครับ ครับ หันไปฝั่งใดมองไปฝั่งใดครับก็จะมีแต่งัวงามๆครับ นี่คือเป็นบรรยากาศในบอน บอนบ้านห้วยฝ้ายครับ ตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยฝ้าย บ้านห้วยฝ้ายอยู่ตำบลห้วยฝ้ายอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็สำหรับทุกมื้อนี้ก็อากาศก็เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกครับพี่น้องก็อยู่ในช่วง ฤดูที่เปลี่ยนถ่ายครับ นี่ครับตอนนี้ผมมาเห็นงัวครับเป็นวัวงามครับ เป็นงัวงามๆใหญ่ๆครับ นี่ครับ งัวงามๆใหญ่ๆตัวบักใหญ่เลยครับ เหมาะสำหรับที่จะไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งความ ไอ้ความสูงของเพิ่นครับ อันนี้น่าจะสูงประมาณสองเมตรได้ครับพี่น้อง สองเมตรนี่ครับ ผมก็เพิ่งจะเห็นงัวครับงัวที่มีความงามแล้วก็สูงครับกล้วยงัวตัวนี้เป็นงัวที่สูงสูงเลยครับสูงน่าจะเกิน น่าจะบ่ขาดสองเมตรครับ นี่ครับสังเกตที่นะครับ เปรียบเทียบกับคนครับ นี่ครับคนก็ส่วนมากก็จะสูงแค่ เมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบครับนี่นี่ครับคนคนย่างกายเพิ่นครับ นี่ครับ คนย่างกายเพิ่นคนยังบ่ทันสูงพอเลยครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นงัวเถิกคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวน้อยครับ นี่ครับ นี่ครับเปรียบเทียบกันครับ นี่ครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิงครับมาเลาะมาเบิงมาชมงัวครับมาชมงัวงามครับ งัวงามก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิง มาเบิงงัวงามๆครับผมจะบ่ได้ผมก็จะบ่ได้เน้นถามราคาให้ครับแต่ผมจะพายางส้มไปเรื่อยๆครับส้มงัวงามควายงามครับ นี่ครับก็สำหรับบริเวณนี้ครับบริเวณนี้ก็จะมีแต่งัวงามงามอีหลีครับ นี่ครับ มื้อนี้ผมก็จะเอาบรรยากาศครับเอาบรรยากาศงัวงามครับแต่ว่าจะบ่เน้นจะบ่ถามราคาให้ครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกเทิกหนึ่งครับ เทิกหนึ่งที่งามงามเลยครับ
ห้องสองหมื่นสี่บนขายขายสองหมื่นสองหมด
งัวแม่นี่
แยกลูกอย่างนะครับแม่ว่าไงล่ะ นี่มันที่ขี้ดีครับ พูดลูกสองตัวครับเบิ้งได้ครับขี้มัน
อันนี้ลูกลูกสองตัวเนาะ
ครับลูกสองตัวครับ
นี่ครับงัวตัวนี้เพิ่นว่าได้ลูกสองตัวเพิ่นว่า
ครับลูกสองตัวแยกแยกนี่ครับแยกแยกไปแยกลูกตัวที่สองผมดิ
เออแยก
ครับพร้อมสมเลย สองหมื่นสองครับขายหลง
สองหมื่นสองเพิ่นว่า นี่แหละครับงัวตัวละสองหมื่นสอง
ตะกี้ว่าสามหมื่น ขายง่ายเลย เก่งดี
ขนาดมันตะกี้สามหมื่นพุ่นละที่
อุ้ย สามหมื่นก็มาสิขาย
คันถ้าบ่ว่าเกินนั่นอีกแม่นบ่
อืมสองหมื่นสองขายหลง
อ่านี่สองหมื่นสองเพิ่นว่านี่ครับงัวตัวงามงาม
งามดีเลย
งัวราคาถูกๆครับ
เออคือแค่
ก็สำหรับ
สีกระแดงยิ่งคือ
ก็สำหรับเสาร์นี้อาทิตย์นี้ก็งัวก็ราคาถูกอยู่ครับ
เด็กงาม
ใส่ลูกเพิ่นอยู่ไส
พวกถอนขายไปบางหันครับขายไป
อ๋อขายไปแล้ว
คนซื้อไปขายไปหมื่นเจ็ดดู
โอ้ลูกขายหมื่นเจ็ดเพิ่นว่า
ดิ หาใส่ได้งัว เขาซื้ออยู่ดอกซื้อไปเรีย
ไปเลี้ยงไปสมโอ้เพราะว่าราคาราคางัวกับราคาถูกๆครับ อันนี้เขาเอิ้นงัวอิหยังครับนี่
ซาโลเล่ซาโลเล่
ซาโลเล่
ซาโลเล่
ซาโลเล่เป็นงัวซาโลเล่
ซาโลเล่ของแท้
อืมอันนี้ซาโลเล่ซาโลเล่บ้านเฮาก็ยังมีอยู่เนาะ
นี่แหละเนาะ
อันนี้ราคาห้องเพิ่นห้องเท่าใดครับ
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง อืมนี่ครับเพิ่นห้องสองหมื่นสอง งัวซาโลเล่ สองหมื่นสองราคาต่อรองได้ โอ้ยเถิกหน่อย มาคือฮู้แท้ล่ะมาคือฮู้แท้ล่ะ งัวเถิกหน่อยงามๆ นี่ครับ คู่นี้สองหมื่นเก้าแล้ววะเจ้าของเพิ่นว่าคู่นี้สองหมื่นเก้าครับ งัวคู่นี้สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าก็ถือ ถือตัวละหมื่นหมื่นกว่าบาท สองหมื่นเก้าแล้ววะคู่นี้
บอกว่ามัน
หมื่นสี่พันห้า ตัวละหมื่นสี่พันห้า สองตัวสองสองหมื่นเก้า
สองตัวนี่สองหมื่นเก้า
นี่ครับ ราคางัวราคางัวของเสาร์นี้อาทิตย์นี้ครับ ก็ ค่อนข้างที่จะยังถูกอยู่ครับค่อนข้างที่จะยังต่ำอยู่ครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับมีแต่งัวงามๆอีหลีครับมื้อ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็มีแต่งัวงามๆครับ งัวงามๆนี่ครับ ครับคืองัวแม่นี่ครับงัวแม่แดงครับ นี่ครับก็เป็นน้อยๆงามๆนี่ก็เป็นงัวเถิกคือเก่าครับนี่ครับ นี่ครับมีแต่งัวงามอีหลีครับ ตัวงามๆสวยๆ เถิกน้อย นี่แม่นี่แห้งงามครับ งัวงามงามสวยสวยงัวแม่แดงครับ งัวงามหลายอีหลีครับสำหรับเสาร์นี่ครับ นี่ครับ โอ้คุณคนขนาดเลยคุณคุณคุณเป็นคุณ นี่บ่ย้านคนเลยครับ โอ้ยเป็นตาหักขนาดเลย นี่บ่ นี่บ่เจ็ดพันห้า
บ่มีบ่มี
โอ้ งัวตัวละเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า นี่ครับงัวงัวเถิกหรืองัวแม่ล่ะนี่
เถิกเถิก
งัวเถิก นี่ครับเถิกหน่อยนี่เถิกหน่อยแต่ว่าของจอยครับ เป็นว่าเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า ใช้อีก
แม่นั่น
นั่นบ่ แม่นั่นเก้าพัน
ตัวนี้
ตัวนี้เด้
หมื่นสองสามพันห้า
นี่บ่ หนึ่งหมื่นสามพันห้า หนึ่งหมื่นสามพันห้า
ที่ดำ ที่ดำหมื่นสองพันห้า
อีดำๆนั่น
พวกมันก็สองหมื่น ห้า
เออ นี่ครับก็สำหรับงัว งัวของอาทิตย์นี่ของเสาร์นี่ก็บ่แพงครับ บ่แพง ตัวนี้แค่เท่าไหร่หนึ่งหมื่นสามพันห้านี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าตัวนั้นเจ็ดพันห้า
เออ
ตัวนี้เจ็ดพันห้าตัวนั้นตัวนี้ก็ ตัวนั้นเก้าพัน นี่หนึ่งหมื่นสามพันห้า ตัวนี้เจ็ดพันห้า ตัวนั้นเก้าพัน นี่ครับราคาถือกี่ลีครับ พี่ขนาดเลย เป็นตุ้ยนุ่ยขนาดเลย โอ้ นี่ครับ งัวหน่อย ตุ้ยนุ่ยขนาด ตุ้ยนุ่ยตุ้ยนุ่ยตุ้ยนุ่ยงัวแม่พร้อม นี่ครับก็เป็นเทิกหน่อยครับเทิกหน่อยเป็นงัวแดงเทิกหน่อยงามงาม งัวงามงามมีแต่งัวงามงามทั้งนั้นครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศใน ตลาดนัดครับตลาดนัดโคกระบือ <laughs> เท่าไรก่อนดิวสอง สองหกห้าสองหกห้า สองหกห้า
ตัวอะไรเป็นว่า
<laughs> เป็นห้องสองหกห้าต่อได้เป็นว่าคนวะ เป็นงัวแดงครับงัวแดงงัวเถิกหน่อยงามงาม นี่นะครับกับราคาราคากันนี่นะครับ ราคากันแล้วแต่ครับเพราะบางเทื่อเพิ่นก็จะห้องสูงครับก็ต่อเอาครับพี่น้องแต่ว่าในความเป็นจริงกันราคาก็บ่สูงครับ แม่นี่ห้องเท่าไรครับให้ถามราคาเนี่ย
เท่าไรครับ
เพิ่นห้องเพิ่นห้องเท่าไรราคาขายเพิ่น แม่นี่
เท่าไหร่นะครับเท่าแก่ ราคาห้องครับ
ราคาราคาขายโล
ราคาขายกัน สองหมื่นแปดพันห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้าเพิ่นว่า
ครับ
ราคาสองหมื่นแปดพันห้า ราคาราคาขายหรือต่อได้เล็กน้อยต่อเลย
ขายต่อได้แน่เล็กหน่อยครับ
นี่ครับเพิ่นว่าต่อได้เล็กน้อยเพิ่นว่า เป็นงัวงามๆครับพี่น้อง
ทองด้วยครับ
ท้องพร้อมบ่
ครับ
นี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นรับประกันท้องครับ ท้องจักเดือนเนาะ
ต้องหาเดือนครับ
ท้องหาเดือนเพิ่นว่า นี่ครับนี่ก็เป็นอีกเทิกหนึ่งครับเป็นงัวเทิกแดงครับ คุณคุณคนจับได้บายได้ครับ จับได้บายได้ นี่ครับ งัวน้อยๆเป็นตาหักตาหักครับพี่น้อง นี่ครับเป็นงัวแม่น้อยครับ งัวแม่แน่น้อยเป็นตาหักตาหักมีแต่งัวงามๆครับ โอ้คุณดีขนาดเลย คุณดีหลาย จับได้บายได้ คุณดีขนาด <laughs> นี่ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นงัวแม่น้อยครับแม่น้อยเป็นตาหักตาหัก เฮ็ดตะปุติปิอยู่ครับ นี่ครับ อ้ออ้ออ้อนี่ครับคนคนขนาดย่างเขาสิย่างเข้ามาคน นี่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 โอ้เป็นความเป็นตาหักของงัวครับ ของงัวน้อยครับนี่แหละครับ สัตว์เลี้ยงครับ ก็สำหรับใครจะซื้อไปเลี้ยงครับเป็นสัตว์เลี้ยงครับเป็นงัวเป็นสัตว์ที่น่ารักครับพี่น้อง นี่ครับอยู่คู่ บ้านคู่เมืองคู่ มาตั้งแต่ยุคใดสมัยใดครับคืองัวควายครับเป็นสัตว์เลี้ยงของชาวไร่ชาวนาครับชาวบ้านครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ <laughs> หยอกกัน นี่ครับก็สำหรับเทิกเทิกนี่ก็เป็นอีกเทิกหนึ่งครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะบ่สูงครับเทิกนี่เทิกเทิกนี่ก็เป็นเทิกหนึ่งที่งามครับ แต่จะเป็นงัวเตี้ยครับ
บ่เถิกเถิก
ข้าวแดง
ข้าวแดง
ข้าวแดงเท่าไดก็หมื่นหนึ่ง
หมื่นเดียว
หมื่นเดียว ข้าวแดงหมื่นหนึ่งเป็นงัวเทิกหน่อย
เออม้วนนี่จังตัวละสองพัน
ตัวนี้ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้า นี่ หนึ่งตัวสองตัว สองตัวดิบ่
ครับครับครับสองตัวราคาเดียวกัน
ตัวนั้นนี่ตัวแดงตัวนั้น
เออตัวนั้นหมื่นพันหนึ่ง
ตัวนั้นหมื่นพันหนึ่ง นี่ครับ ราคางัวครับราคางัวกับราคางัวแบบถึกๆครับพี่น้อง นี่ครับคือคือใส่หน่อยครับใส่หน่อยก็ราคา หมื่นหมื่นน้อยๆก็บ่ถึงหมื่นครับก็ก็มีครับพี่น้องนี่ครับ
ตัวไหนมันจะมันตัว
นี่ครับ เป็นงัวงามๆอีหลีครับมีแต่งัวงามครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะถ่ายทอดบรรยากาศงัวงามให้เบิ่งครับ นี่ครับงัวซุมนี่ก็งัวงามอีหลีครับ เป็นบรรยากาศของวัวงาม นี่ครับ มื้อนี้ผมก็จะบ่เน้นบ่ค่อยเน้น ราคาปานใดครับ ผมก็จะพาเบิ่งพาชมงัวงามๆไปเรื่อยๆครับ เป็นบรรยากาศครับ นี่ครับนี่คือจั่งซี้ครับงัวน้อย งัวน้อยก็งัวน้อยแบบงามๆนี่ครับ นี่ งัวน้อยตัวนี้เป็นงัวแม่ครับ เป็นงัวแม่งามงาม